สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เจอกันอีกแล้วที่ป่าคะน้าของเราค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเราต้องรีบมาเก็บกินก่อนค่ะ ก่อนที่เขาจะไถทิ้งค่ะ เพราะเพราะว่าดูท่าทางเหมือนว่าเขาใกล้จะไถทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่าปีนี้นี่อะไรนะไอ้ต้นทานตะวันไม่สวยค่ะ ถ้าต้นทานตะวันน้อยเกินนี่เขาก็จะไม่เอาไว้แล้วนะคะ เอฟ ซี เขาก็จะไถทิ้งเราก็จะไม่มีคะน้ากินค่ะ เอฟ ซี เราต้องมาเก็บกินก่อนค่ะ ก่อนที่เขาจะไถทิ้งเนาะทุกคน นี่คะน้าก็เยอะแยะมากมายนะคะ เอฟ ซี แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ไถทิ้งนี่เราได้กินยาวๆไปเลยนะคะ ไปถึงหน้าหนาวเลยนะคะ เอฟ ซี แต่นี่เขาก็เพราะว่าพี่ดูแล้วเหมือนกับว่าไอ้นี่ อันนี้ก็คือทานตะวันนะคะ ก็มีคนมาเด็ดทานตะวันไปนะคะ เขาก็ไม่ห่วงหรอกค่ะ เขาก็ให้มาเด็ดไปนั่นแหละ แต่เรามาเอาคะน้าค่ะ เราไม่เอาดอกไม้ค่ะ เอฟ ซี นี่เรามาเอาผักคะน้าของเราค่ะ ก่อนที่เขาจะไถทิ้งค่ะ เอฟ ซี นี่คะน้าเราเยอะแยะมากมาย แต่วันนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยเพราะพี่ใส่กางเกงขายาวมาค่ะ เอฟ ซี พี่ใส่ขายาวมา เดี๋ยวเราไปฝั่งนั้นดีกว่าค่ะ เพราะว่าทางนั้นมันจะเดินง่ายหน่อยเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาไถนาเนาะฝั่งนั้นเราก็จะข้ามไปฝั่งนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะคะน้าเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าฝั่งนี้มันเดินง่ายนี่ค่ะคะน้าทางนั้นเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นี่เอ่อมือสั่นไปหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ นี่คะน้านี่ นี่อันนี้อ่อนๆเลย แสดงว่ามันยังไม่ทันในนั่นนะคะ เอฟ ซี ตรงนี้เหมือนรอยที่พี่เก็บแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินไปอีก โอ้ นี่ไงต้นคะน้าใหญ่ของเราที่พี่ถ่ายเป็น short ค่ะ เอฟ ซี แล้วเราก็เริ่มเก็บใหม่เลยจากต้นคะน้าใหญ่ของเรานะแต่ว่ามันก็เยอะแยะมากมายนะ เอฟ ซี พี่เอาไปปลูกหลายต้นอยู่นะ แต่พี่คิดว่าไม่รอดหรอกถึง โอ้ยนี่เขาเพาะแล้วนี่ นี่ นี่เขาเพาะแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอฟ ซี เขาเพาะไปแล้วค่ะนี่ เขาเพาะต้นราฟแล้วค่ะนี่ นี่เห็นแล้วต้นราฟ เพราะว่าอันที่อันนี้ที่เขาไถนี่มันเป็นต้นรุกค่ะ ต้นที่มันเป็นเหมือนในไอ้อะไรนะต้นข้าวเนาะทุกคนเนาะแต่เราไปสนใจเรามาเก็บผักก่อนดีกว่า นี่เก็บผักของเราค่ะนี่นี่โอ้ยอันนี้มันเหมือนกระอ่อนนะ เหมือนกับเพิ่งขึ้นเนาะทุกคน นี่มันเหมือนกับเพิ่งขึ้นนะ หรือว่ามันขึ้นไม่ทันไง เพราะว่าดอกไม้พวกนี้มันมันกินพื้นที่ไปก่อนค่ะ เอฟ ซี เลยทำให้คะน้าเราไม่ไม่ถึงไม่ไม่ขึ้นค่ะ แล้วมันมาขึ้นทีหลังตอนที่ดอกไม้กำลังจะวายแล้วค่ะ เอฟ ซี แต่เหลือแต่ดอกทานตะวันค่ะ นี่ถ้าดอกทานตะวันวายเขาก็ไถทิ้งเลยนะคะ เอฟ ซี เราก็จะไม่มีคะน้ากินค่ะ นี่เราก็ต้องรอถึงปีหน้านู่นน่ะ ใครมองไม่สนใจหรอกเด้อ ขอเก็บคะน้าก่อนก่อนที่จะไม่มีกิน เพราะว่าคะน้าของเราเราปลูกไม่ได้ค่ะดินของเราไม่ใช่ดินของเราหรอกค่ะ เอฟ ซี เราลุยไปเลยนะวันนี้ มันเป็นเพราะว่า ที่สวนของเรามันไม่โดนแดดเหมือนที่นี่ค่ะ เอฟ ซี ที่นี่มันโดนแดดตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ อุ้ย มันโดนแดดตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ มันก็เลยทำให้คะน้าขึ้นค่ะ แต่ที่สวนเรานะมันไม่ขึ้นหรอกเพราะว่ามันโดนแดดหน่อยเดียวค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะเยอะแยะมากมายค่ะ เอฟ ซี นี่ เก็บเอาไปเลย เขาไม่ห่วงหรอกเขาก็คิดว่ามันบ้าเปล่ามาเดินมาเก็บหญ้าไปกินเนาะทุกคนนี่ค่ะ นี่ก็พอจะเก็บได้อยู่นะคะ เอฟ ซี เราไม่เอาดอกไม้นี่ก็ทานตะวันค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่กำลังจะโรยแล้วเขาปลูกทานตะวันให้นกกินนั่นแหละ นี่คะน้าค่ะ เอฟ ซี นะก่อนที่เขาจะไถทิ้งค่ะ เอฟ ซี นี่เยอะแยะมากมายเนาะนี่ นี่ค่ะคะน้าค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่โหดีใจจังเลย ดีใจจังเลยเราไม่ต้องปลูกผักรดน้ำนะ มีคนปลูกผักให้เรากินนะ เอฟ ซี โชคดีสุดๆเลยนะ เอฟ ซี มีคนปลูกผักให้เรากินค่ะ แม้เราก็รู้ช้าเกินไปเนาะจนคะน้าเกือบจะแก่หมดแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะดูฟ้าค่ะ นี่ เราต้องรีบกลับบ้านก่อนค่ะฝนฟ้ากำลังมาค่ะ เอฟ ซี นะตอนแรกพี่คิดว่าคะน้ามันจะหมดไปแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่มันดูเหมือนว่ามันจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ เอฟ ซี ต้นเล็กๆอ่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าดอกไม้พวกนี้มันจะวายแล้วค่ะ ดอกไม้พวกนี้มันจะวายแล้ว มันก็เลยทำให้เมล็ดที่เขาเพาะน่ะ มันยังอยู่เนาะทุกคนอุ้ยเกือบล้มเนี่ยมันยังอยู่ค่ะ มันก็เลยทำให้นี่ค่ะ มันก็เลยทำให้ไอ้คะน้าน่ะ มันมีพื้นที่หรือมันมีไอ้นี่แดดเข้าไปถึงมันเนาะทุกคน มันก็เลยทำให้คะน้าน่ะคือเพิ่งขึ้นมาก็มีค่ะ เอฟ ซี นู่นค่ะ อยู่ข้างในนั่นค่ะ เอฟ ซี นี่เดี๋ยวพี่จะเข้าไปเลยเพราะพี่ใส่กางเกงขายาวค่ะวันนี้นี่นี่ค่ะ มันก็เลยทำให้คะน้าเพิ่งขึ้นก็มีนะคะ เอฟ ซี นี่ นี่ นี่ค่ะ เพราะว่าใบไม้ของไอ้ไอ้พวกดอกไม้นี่มันมันมันหายรกแล้วค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่ค่ะ มันก็เลยทำให้คะน้าเพิ่งขึ้นมาใหม่อีกค่ะ แสดงว่าเม็ดคะน้านี่ มันยังอยู่เต็มเลยนะคะ เอฟ ซี นั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ ต้นเล็กๆค่ะกำลังขึ้นค่ะ เอฟ ซี โอ้โหถ้าไม่นี่ค่ะดูค่ะ นี่ถ้าไม่หิมะตกนะ เอฟ ซี หรือเขาไม่ไถทิ้งนะคะนี่เห็นไหมอ่อนๆเลย เราได้กินยาวๆแน่ค่ะนี่นี่ นี่ค่ะกำลังขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ เอฟ ซี แหม ก็ดีนะแต่พี่คิดว่าเขาจะไถทิ้งแล้วพอดอกไม้พวกนี้มันรกแล้วค่ะนี่มันกลายเป็น ไม่สวยแล้วค่ะ เอฟ ซี แล้วทานตะวันมันก็มาหลอมมาแหลม นี่ค่ะดูค่ะนี่ เห็นไหม เอฟ ซี นี่ค่ะนี่ค่ะต้น น้อยๆกำลังขึ้นมาค่ะ เอฟ ซี เยอะแยะเลยนี่ดูนี่ นี่ค่ะนี่ จะเอาไปปลูกไม้มันเอาไปหรอกว่าเพราะว่า มันใกล้จะหมดหน้าหนาวแล้วเราออกไปก่อนค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะดูค่ะนี่ ต้นสวยๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี เอ้ยนี่ นี่ นี่ พี่ว่าพี่อยากจะถอนเอาไปปลูกที่บ้านนะ กลัวไม่รอดค่ะเพราะว่ามันเข้าหน้านี่แล้ว นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่เยอะแยะมากมายเลยต้นอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย